สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ ยิ่งแชร์เท่าไรยิ่งเป็นบุญกุศลแล้วดวงของคุณจะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะขอให้คุณนะคะตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้ดีนะคะไพ่และพลังงานของหมออาจจะดึงดูดนะคะ คนที่มีเขาเรียกอะไรนะ มีบุญสัมพันธ์กับหมออาจจะได้มาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหากใครเปิดมาเจอนะคะ เม้นรับพรรับพลังงานที่ดีไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ยิ่งแชร์ยิ่งเป็นบุญกุศลเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ เรามาดูเลยภายใน 99 วันนะคะ สิ่งดีๆปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะคะ เม้นรับพรพลังงานที่ใช่ไปเนาะอ่ะอธิษฐานจิตนึกถึงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนนะคะเนาะแล้วขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ของหมอออกมาด้วยความแม่นยำค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวหมอขอจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่และสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ในใจ ขอให้มีโอกาสประสบความสำเร็จใน 99 วันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์อยากจะบอกหรือดึงดูดอะไรคุณเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะนับตั้งแต่คุณเห็นในคลิปวิดีโอนี้เป็นต้นไปนะคะ อาจจะเป็นคลิปแรนดอมเนาะที่หมอบอกนะคะมันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัตินะคะ ถือศีลกินเจนะคะ นั่งสมาธิอย่างที่คุณทำถูกแล้ว พยายามกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ เพราะบุญเก่ากุศลหนุนนำคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ หรือว่าหลุดพ้นจากเคราะห์หามยามร้ายสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตอะไรที่แบบเราเคยมีแล้วสุดท้ายมันหลุดมือไป หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การที่หมดภาระหนี้สินในไพ่ใบนี้คุณจะกลับมามีชื่อเสียงนะคะ ในด้านการงานธุรกิจที่คุณทำอยู่ ใครที่เคยล้มละลายนะคะ หมดสิ้นเนื้อประดาตัวคุณจะกลับมามีเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะมีความการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ในไพ่รู้สึกเหนื่อยท้อนะคะ กับชะตาชีวิต หรือบางคนนะคะคิดแบบว่าไม่อยากอยู่แล้วก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ท้อได้แต่อย่าถอยในไพ่ใบนี้นะคะ กลับมารักตัวเองก่อนพอนึกถึงลูกถึงหน้าตาคนในครอบครัวขึ้นมาพ่อแม่คุณรู้สึกกลับมามีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งท้อได้แต่อย่าถอยที่หมอบอกนะคะเนาะคนที่รู้สึกเครียดกังวลหรือว่าจิตตกในช่วงนี้จะมีคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนาะลักปีละกานะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในเดือน7นะคะ เดือน7เดือน12เนาะที่หมอเห็นค่ะเดือน7เดือน12เดือน2นะคะเนาะเดือน4กับเดือน5ด้วยที่หมอบอกนะคะ เดือน3ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ คุณจะมีดวงที่มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนิดนึง แต่ความพยายามทุกความสำเร็จนะมันกำลังจะก้าวพ้นหรือผ่านไปนะคะ พยายามอดทนฟันฝ่าอุปสรรคนิดนึงในช่วงนี้แล้วคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ เป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง ให้ความรู้สึกว่า คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองมีความทุกข์แค่ไหนมันก็ต้องรับไว้ให้ไหวที่หมอบอกนะคะ ถ้าคุณก้าวผ่านไปได้เนี่ยใน 99 วันเนี่ยดวงคุณจะเปิดพลิกชีวิตนะคะ ที่หมอบอกนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จมีงานที่ดีทำหมดภาระหนี้สินได้ ในบางคนกรณีที่มีบุญเก่าบุญหนุนนำนะคะ และบางครั้งบางกรณีเนี่ย ใครที่บูชากราบไหว้นะคะ ใครที่รู้สึกดวงตกดวงไม่ดีไปไหว้เท้า ไปไหว้พระราหูนะคะ ขอความมั่นคงในชีวิตนิดนึงนะคะ และแม้กระทั่งไปไหว้องค์พ่อศิวะนะคะ ให้ท่านประทานพรสติปัญญา ความขยันขันแข็งมันก็จะกลับมามีเรี่ยวแรงกระปี้กระเป๋าอีกครั้งหนึ่งเรื่องการที่เราหมด passion นะคะ ความคิดความอ่านที่เรารู้สึกเหนื่อยท้อมันจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแต่ขอให้คุณโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆที่หมอเห็นนะคะ พลังงานดึงดูดที่ดีสิ่งที่ใช่มานะคะอ่ะขอไพ่ฟันธงอีก2ใบว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะเนาะต่อไปนี้ชีวิตจะสุขสบายแล้วค่ะ จะนั่งกินนอนกินก็ได้ ในบางกรณีแต่เราทำงานแล้วแล้วอาจจะเป็นเจ้านายเขาอีกทีนึงแล้วเรามีเงินที่ดูแลบริวาร support ช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ที่หมอบอกนะคะ จะพ้นจากความทุกข์แล้วนะคะ ยิ่งคนที่เปิดปีกุลนะคะ จะสบายมากขึ้นในลักษณะประมาณนี้ที่หมอเห็นนะแต่เป็นบุญหรือดวงสัมพันธ์ คนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้บางทีอาจจะไม่ตรงเดือนตรงวันกับคุณก็ได้ที่หมอบอก แต่มันมีพลังงานที่ดีดึงดูดคุณเข้ามาในเจอคลิปวิดีโอหมอนี้นะคะ ขอให้คุณสำเร็จสมปรารถนานะคะ เหนื่อยหน่อยแต่คุ้มนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคนิดนึง ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ เพราะว่ามีสิ่งดีๆรออยู่นะคะ ขอให้มีบุญเก่าเงินหล่นทับนะคะ ทับหัวให้ร่ำรวยนะคะ หมดหนี้หมดสินหมดภาระ หมดความทุกข์ใจใน 3 เดือนนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ใน 99 วันนะ ประสบความสำเร็จ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติไปค่ะทำบุญทำทานทำกับสัตว์น้องหมาน้องแมวหรือว่าผู้คนยากไร้แม้กระทั่ง ลงศพผ้าห่อศพนะคะ5 บาท 20 บาทคุณทำได้เลยทำที่จิตบริสุทธิ์แล้วคุณจะได้ตรงสิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้มันปฏิบัติไปอย่าขาดบางคนปฏิบัติแล้วแล้วเลิกทำกลับมาปฏิบัติใหม่ค่ะ สู้กับตัวเองสักนิดนึงนะเอาลองดูกับมันสักตั้งหนึ่งนะคะท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ทุกคนมันมีเวรกรรมมีวิบากกรรมในรูปแบบของคนเราหมดทุกคนที่หมอบอกนะคะพลิกชีวิตตัวเองซะให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะมีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณจะไม่ทุกข์และไม่ทรมานและที่หมอบอกนะคะ พ้นสภาวะความทุกข์ใจ ถ้าใครที่กำลังเครียดกังวลอยู่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เอาคลิปหมอไปเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจนะคะ 99 วันนี้ฟันฝ่าอุปสรรคไปค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะ ทุกหลังพายุฝนย่อมมีสิ่งที่สวยงามรออยู่เสมอนะคะ ยังมีแสงพระอาทิตย์ของวันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆกอดตัวเองไว้นะคะ บอกตัวเองเรายังมีลูกมีพ่อมีแม่ ที่จะต้องดูแลอยู่นะคะ ขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ โอกาสประสบความสำเร็จสูงในชีวิต 99 วันนี้จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่พลิกชีวิตนะคะ จากเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยที่หมอบอกนะคะ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยทุกคนหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินนะคะ มีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง มีของอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆให้กับชีวิตนะคะ เป็นมงคลให้กับชีวิตนะ ขอให้สำเร็จทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณนะคะดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จ หมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระอย่าขาดกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ และทำอย่างต่อเนื่องที่หมอบอก 99 วัน คุณทำได้ 99 วัน คุณจะสำเร็จและรวยดังปาฏิหาริย์นะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ